วันนี้น็อตเข้านะคะเป็นน็อตล้อเป็นน็อตล้อหลากหลายยี่ห้อเลยนะคะนิสสันอีซูฮีโน่ฟูโซวันนี้น็อตล้อเข้านะคะอันนี้เป็นคันแรกเพิ่งเข้ามานะคะแล้วส่วนที่ว่าเป็นน็อตอะไรบ้างเนี่ยแล้วก็ใช้กับอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆบอกกันว่าเออวันนี้มีน็อตอะไรเข้ามานะคะเดี๋ยวจะค่อยเอามาให้ดูทีละตัวทีละตัวกันนะคะค่ะ ค่ะน็อตนะคะนี่ค่ะตัวนี้ค่ะวันนี้มีเข้ามานะคะกำลังจะลงกันอยู่ค่ะน็อตอเนกประสงค์ที่ใช้ได้กับรถญี่ปุ่นทุกรุ่นเลยนะคะนิสสันอีซูฮีโน่ฟูโซนี่นะคะอันนี้จะเป็นล้อหลังค่ะแบบนี้นะคะนี่นะคะเป็นหัวโตๆแบบนี้ค่ะความแข็ง สิบจุดเก้า ซ้ายสีเงินขวาสีทองค่ะนี่เป็นน็อตล้อหน้าล้อหน้าก็จะสั้นกว่าล้อล้อหลังนะคะค่ะนี่นะคะ รูปร่างก็จะเหมือนกันใช้ได้กับรถนิสสันอีซูฮีโน่ฟูโซคือไม่ต้องแยกเป็นยี่ห้อยี่ห้อตัวนี้คือล้อรวมเลยนะคะอ่าเป็นแบบเดียวคือใช้ได้ไม่ต้องสต็อกหลายหลายยี่ห้อนะคะตัวนี้นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่นะคะในพาเลตนี้ก็จะเป็นน็อตอีซูล็อกกี้นะคะแบบนี้นะคะก็จะมีสีซ้ายสีเงินขวาสีทองแล้วก็มีสีดำอ่าส่วนเกลียวก็จะมีเกลียว หนึ่งจุดห้า นะคะตัวนี้นะคะรูปร่างก็จะอย่างนี้นะคะเป็นมีบ่าสองบ่าอย่างนี้นะคะนี่นะคะอ่าเกลียว หนึ่งจุดห้า นะคะมีสามสีให้เลือกนะคะซ้ายเงินขวาทองก็คือจะเอาเลือกเป็นแบบญี่ปุ่นซ้ายเงินขวาทองอันนี้ก็จะดูง่ายหรือจะเอาเป็นแบบดำเลยก็ได้นะคะค่ะ พาเลตนี้ก็จะเป็นน็อตนิสสันนิสสันนะคะค่ะน็อตนิสสันเราก็จะมีเป็น ซ้ายเงินขวาทองนะคะค่ะนี่ ซ้ายสีเงินขวาสีทองค่ะแล้วก็สีดำค่ะนะคะจะเอาแบบไหนก็ก็เลือกเอานะคะถ้าเป็นสีดำก็จะเป็นซ้ายขวาก็สีดำแต่ถ้าซ้ายเงินขวาทองก็จะแยกเป็นอ่าเนี่ยค่ะซ้ายซ้ายเงินขวาทองนะคะค่ะเอาไหม พาเลตนี้นะคะก็จะเป็นพวก ปลอกน็อตล้อสองชั้นก็จะมีแบบหลากหลายแบบนะคะที่เข้ามาค่ะอ่าอย่างตัวแบบแรกเนี่ยตัวนี้จะเป็นปลอกน็อตล้อของที่ใช้กับกระทะอลอยนะคะซึ่งมันจะยาวกว่าปลอกน็อตล้อปกตินะคะปลอกน็อตล้อปกติมันแค่นี้ใช่ไหมคะอ่านี่นะคะแต่ตัวนี้ถ้าใช้กับอลอยมันก็จะยาวขึ้นนะคะตัวนี้ก็เข้ามานะคะตัวนี้มีนะคะนี่นะคะเห็นไหมคะมันยาวยาวแบบนี้นะคะมันไม่สั้นแบบนี้นะคะเห็นความแตกต่างนะคะนี่นะคะค่ะเนี่ยเนี่ยสั้นยาวนะคะอันนี้ใช้กับกระทะอลอยนะคะนี่นะคะค่ะและส่วน ปอกน็อตล้อธรรมดารุ่นแปดน็อตก็จะเป็นแบบนี้นะคะอ่านี่นะคะตัวนี้ก็มีเข้ามานี้แยกขายนะคะสั่งเฉพาะปอกน็อตล้อก็มีนะคะซ้ายสีเงินนี่ซ้ายสีเงินนี่นะคะสีเงินขวาสีทองนี่นะคะซ้ายสีเงินขวาสีทองหรือว่าจะเอาเป็นแบบสีดำสีดำก็จะเป็นแบบนี้ก็คือซ้ายขวาก็จะเป็นสีดำนะคะก็สั่งกันมาได้นะคะ ปอกน็อตล้อนะคะซึ่งส่วนใหญ่ร้านปะเปลี่ยนยางข้างทางก็จะสั่งตัวนี้ค่ะจะไม่ได้สั่งเป็นทั้งชุดนะคะตัวนี้มีมาแล้วนะคะ ส่วนปอกน็อตตัวนี้จะเป็นปอกน็อตของน็อตสิบน็อตพวกนี้เอ่อวอลโว่สแกนเนียอะไรพวกนั้นนะคะที่เป็นสิบน็อตนะคะที่มีแหวนในตัวแบบนี้นะคะตัวนี้ก็มานะคะนี่นะคะแหวนในตัวนะคะต้องการเกลียว หนึ่งจุดห้า เกลียวสอง เกลียวสาม ก็บอกกันมานะคะนี่นะคะอของมาแล้วนะคะนี่นะคะเห็นเป็นพาเลทนี่นะคะสั่งกันมาเลยนะคะสั่ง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 กันเลยนะคะนี่นะคะมาแล้วค่ะ ตู้น็อตลงหมดแล้วนะคะตอนนี้ลงหมดแล้วนะคะไปตู้แล้วนะคะตอนนี้ก็มีมาเยอะแยะเลยค่ะจะสั่งอะไรกันก็สั่งนะคะโทรโทรโทรนะคะโทรโทรโทรค่ะอ่านี่นะคะน็อตจะเอาน็อตอะไรก็สั่งกันได้เลยนะคะค่ะนี่ค่ะ